คำตอบปังมาก มุมมองของบุ๋มปนัดดาถึงดราม่าแอนชิลีเหยียบธงเป็นดราม่าใหญ่โต เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับภาพของแอนชิลีสกอตเคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 ที่ถ่ายโปรโมทภาพมีลักษณะกำลังยืนโพสท่าอยู่บนธงชาติ เรื่องนี้หลายคนต่างมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ล่าสุดนักแสดงพิธีกร และเป็นนางสาวไทยประจำปี 2543 อย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าในฐานะนางงามรุ่นพี่ ดราม่าข้างต้นต้องดูที่เจตนานะ ดูที่เจตนาของการกระทำ คือถ้าเป็นการเอาธงชาติมาเหยียบและกระทืบ หรือเอามาเผาไฟ อันนั้นคือการเหยียดเต็มๆ แต่ถ้าหากเป็นภาพที่เขายืน และมีข้อความว่า Road to the Universe พร้อมกับคาดสายสะพายที่เขียนคำว่า Thailand อันนี้เราต้องแบ่งแยกเจตนาตรงนี้ด้วยเช่นกัน แต่มันก็อาจจะเป็นความถือสาของคน คนที่เขารักมากๆ ซึ่งเขาก็ต้องฟังความเห็นที่หลากหลาย เพียงแต่ว่าอยากให้ดูเจตนาของน้องและกองประกวดร่วมด้วย เขาไม่ได้มีเจตนาหรอก เขาแค่อยากนำเสนอความภาคภูมิใจของประเทศไทย ที่จะนำไปสู่จักรวาล ฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนางงาม จะเป็นนักกีฬาหรือใครด้านไหนก็ตาม ใครที่คาดสายสะพายไทยแลนด์ หรือนำประเทศไปสู่ตรงนั้น เราต้องสนับสนุนเต็มที่ค่ะ ในส่วนตัวของบุ๋มแล้วนั้น บุ๋มภาคภูมิใจด้วยซ้ำไป แต่อย่างที่บอกอยากให้มองที่เจตนา และก็ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรไปบั่นทอนกำลังใจน้องในวันนี้ด้วย ก่อนที่จะถึงวันสำคัญของเขา ในฐานะที่เป็นกรรมการ และเคยได้เจอกับน้อง บุ๋มรู้สึกเลยว่าเขาค่อยๆมีออร่าขึ้นมากในทุกๆวัน บุ๋มเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะอยู่รอบไหนก็ตาม เขาจะทำได้ดีที่สุด อีกอย่างคือ อย่าไปกดดันนางงามเราเยอะเกินไป เรามักจะกดดันด้วยความคาดหวังของเรา ซึ่งบุ๋มเข้าใจนะคะ เพียงแต่ว่าความกดดันนั้นไม่ได้สร้างสิ่งดีๆให้ และน้องก็ต้องสร้างความเข้มแข็งเพื่อลดความกดดันตรงนั้น ฉะนั้นเราส่งกำลังใจดีกว่า ส่งคำพูดดีๆดีกว่า ทำให้ดีที่สุด และได้ออกมายังไง เราก็ภูมิใจที่อย่างน้อยก็มีไทยแลนด์เป็นหนึ่งในนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ